สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลองสุ่มชุดใหม่ในตู้ Lucky Royale นั่นเองนั่นคือชุดนี้เลยครับนักวิทย์สุดซ่าโดยที่ผมไม่ได้หวังชุดนะครับจริงๆผมหวังท่าแล้วก็เอามาแอ็กโซนนั่นเองเป็นท่านี้เลยนี่ทอร์นาโดไปครับทุกคนเดี๋ยวผมสุ่มไปเลย สุ่มแบบไวๆเลยนะครับ นาฬิกาที่ได้นาฬิกาเพราะว่าเป็นของซ้ำนะครับโหนาฬิกาอีกแล้ว ฮะ เพชรไม่พอเฮ้ยเพชรผมไม่พอทำไงดีเนี่ยเพชรผมไม่พอแน่เลยถ้าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนรับเติมเพชรหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ 2:00 แล้วหาร้านเติมไม่ได้แล้วมั้งป่านนี้
จ๊ะเอ๋กำลังมองหาร้านเติมเพชรกันอยู่ใช่ไหมคะ เราขอแนะนำร้านนี้เลย ร้านฮันโชช็อปบริการตลอด 24 ชั่วโมง มีทั้งแบบ UID และแบบ New Pass ราคาก็ถูกด้วยนะ แถมทางร้านยังรับประกันหลังการเติมด้วย ถ้าอยากได้ชุดเท่ๆใส่ก็ไปเติมเลย ร้านฮันโชช็อป
โห ต้องเติมแล้วแหละเสียงน่ารักขี้ขู่อาโนเนะแบบนี้เอ้ยไม่ใช่นะ ร้านดีๆแบบนี้ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับสงสัยต้องรีบไปเติมร้านฮันโซช็อปกันแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมเพชรก่อนนะครับเพื่อที่จะมาสุ่มชุดเท่ๆไปใส่ไปแอ็กโซนไงสวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็กลับมาอยู่ในเกม Free Fire อีกครั้งนะครับในวันนี้ผมก็เอาชุดแม่วัวของเราเนี่ยเองจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแต่งตัวผู้ชายเป็นชุดพ่อวัวไปนะครับวันนี้ก็ผมจะแต่งตัวเป็นชุดแม่วัวไปแอ็กโซนกันนะครับ โดยที่ชุดนี้ก็ยังไม่เข้าไทยอีกเช่นเคยนะครับผมก็เลยเอามาทำคลิปก่อนละกันนี่ก่อนที่จะเข้าไทยนะครับผมเอาท่านี้ไปด้วยนี่เป็นท่าแอคไงเฮ้ แล้วผมก็ได้ทำการใส่เจ้าแว่นตาตัวนี้ไปด้วยนะครับแว่นตายักษ์สีเงินนั่นเองเป็นหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากของ RUOK ที่ใช้ลงห้องไฮไลท์บ่อยๆนะครับหรือว่าหาไฮไลท์ของเรานั่นเองชื่อวันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นแม่วัวเอ๋ยนะครับเพื่อที่จะไปปั่นคนส่วน rank ผมก็เปิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ขั้นผมก็ยังไม่ได้ทำการเติมเลยนะครับก็คือขั้นก็ยังขาวอยู่เหมาะสำหรับการเอาไปเกลียนคนในโซนฟรีสไตล์มากๆเลยนะครับแล้วก็ท่าทางก็ประมาณนี้ครับส่วน clan โอเคเดี๋ยววันนี้ผมกดเข้าสัก clan หนึ่งดีกว่าเพื่อที่จะทำให้เนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับกดเข้าไปเลยครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังอยู่ rank Plat อยู่นะโอเคผมเข้าไปแล้ว clan ราชาหล่อมอสเฮ้ย คนไหนอะชื่อมอสเอ้าหัว clan ชื่อน้องไข่ตุ๋นเจเลย ถ้างั้นโอเค clan นี้แหละเดี๋ยวผมไปเข้าโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ โอเคมากันครับทุกคนตอนนี้ผมมาเข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปด้วยเลยดีกว่าเพราะว่าผมไปแอบเปลี่ยนกระเป๋ามาครับทุกคน แต่จริงๆแล้วมันเป็นกระเป๋านี่เลยครับหมีแพนด้าของเรานั่นเองมันเข้ากันตรงไหนเนี่ยหมีแพนด้ากับนี้แต่สีมันได้ผมก็เลยใส่มาอันหนึ่งแม่วัวอันหนึ่งหมีแพนด้าตาดำเลยเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยโอ้ห้องนี้คนเยอะมากอ่ะ9คนเดี๋ยวผมจะยืนแอคหน้าห้องกันเลยละกัน ไม่รู้ว่าจะมีหนุ่มๆมาดูหรือเปล่าน่าจะมีสาวๆมาดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีหนุ่มขยับเข้ามาดูทีละนิด ทางซ้ายก็มีทางขวาก็มา เลือกใครดีเนี่ยเลือกไม่ถูกละไม่รู้ว่าจะเลือกใครก่อนดี เอาหายไปละอีกคนหนึ่งหายไปเลย เอาชัดมาจากไหน ชุดเปล่า ชัดเฉย อ๋อเขาจะบอกว่าเอาชุดมาจากไหนผมบอกว่าเก็บได้จากข้างทางครับ เก็บได้จากข้างทางครับ <laughs> ผมปัดเขาเนี่ยตอนนี้เฮ้ยเขาน่าจะแบบเฮ้ยรู้แล้วคนนี้น่าจะกวนแน่เลย ไม่เชื่อไม่เชื่อจริงๆนะนี่เดี๋ยวโชว์ท่าเขากดท่าว่ะผมกดท่ากลับเน่ ใส่แว่นแอคหล่อแอคเท่ไปหนึ่งที ไม่ใช่ดิมันต้องสวยเท่ดินี่ใส่แว่นไปหนึ่งที เฮ้ยเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าเขาจะพิมพ์มาอะไรต่อเหมือนเขาจะกำลังพิมพ์นะครับ คนนี้จะเล่นในมือถือหรือเปล่าเห็น เป็น YouTube เปล่า ผมบอกว่า เป็นคนไม่ใช่ YouTube ผมปั่นเขาไปอีกผมบอกว่าผมเป็นคนผมไม่ใช่ YouTube เขาน่าจะบอกเฮ้ยเริ่มไม่ใช่ละ ยังไง กดทรีนจัด <laughs> กดทรีนด้วยนะ <laughs> ไม่ได้กวน ผมก็ตอบตามตรงแล้วเนี่ย ขอโทษละกัน มาเดี๋ยวผมปักธงเลยดีกว่า ไปครับทุกคน นี่ ปักธงโชว์ไปหนึ่งทีเฮ้ยต้องปักหลายๆทีครับ นี่เดี๋ยวมันไม่เท่นะ เจ็ดเค เฮ้ยตึงจัด <laughs> เฮ้ยตอบว่าไงดีล่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวผมโชว์ท่าปืนก่อนเลย นี่โชว์ท่าปืนครับ นี่ UMP UMP น่ารักเกินปุยมุย <laughs> ท่าไหนบ้างเนี่ยมีท่านี้อีกท่าหนึ่ง โชว์แอป อะไรนะเมื่อกี้ เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ มี AK ผมก็มี รับภาระเพิ่มไหม ไม่รับภาระเพิ่มนะจ๊ะหนุ่มๆ แหมรับภาระเพิ่มเฉยเลย <laughs> ทำไมเหรอ ทำไมเขาถึงบอกว่ารับภาระเพิ่มไหม อยากได้ชุดบ้างจังเดี๋ยวก็เข้าแล้วเดี๋ยวผมไม่รู้นะเข้าวันไหน แต่ก็น่าจะใกล้เข้าแล้วนะครับ ชุดใหม่เหรอ ผมบอกเขาไปว่าชุดใหม่ อยากได้อ่ะ รอเลยนี่ มีมาให้หัวใจสาวอ่ะพ่อหนุ่มคนนี้กล้ามทองกล้ามทอง เปหน่อย <laughs> อยากกินนมวัวโอ้โห ตังหมดแล้วนี่มันต้องแนวน่ารักคิคุอาโดเดะ อยากกินนมวัวจะเลยเฮ้ย มานี่ หวานเสน่ห์หวานเสน่ห์บริหารเสน่ห์หน่อยละกัน <laughs> หิวนมวัวเฉย ผมกดหน้าข้างรัก บริหารเสน่ห์บริหารเสน่ห์ <laughs> เฮ้ย มันต้องงี้เลยมันต้องงี้เลย <laughs> สักทองหนึ่งติดนะครับแค่ชุดแม่วัวแม่วัวเอ๋ยของเรากินน้ำบ่อไหนเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะอันนั้นมันแม่งูเอ๋ยมาเถอะเล่นมุกอะไรเนี่ย เราจนนะเธอ นี่ให้หัวใจด้วยว่ะ เฮ้ยผมไม่มีท่าให้หัวใจว่ะ นี่น่ารักจัง เฮ้ เฮ้ย เรามีอะไรให้ดู <laughs> ไหนไหนด้วยนะ ครับ เอ๊เข้ามาภายในห้องเรา14คนด้วยกันห้องนี้แหมหนุ่มๆก็เยอะ เฮ้ย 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 เป็นไงไม่ต้องเดินไปหาผู้ชายผู้ชายเดินมาหาเองครับ ผมก็ <laughs> ทีแรกผม ดีครับดีจ้าละกัน ทีแรกผมจะไปเดินไปหาเขาแล้วนะเขาเดินมาเองว่ะ สาวฮอตสาวฮอตคนเดิมปะเนี่ยแต่ไม่น่าใช่หรอก ชื่ออะไรครับสุดสวย ชื่อคนสวย นี่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมทำตาหวานจากกัน เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ บอกแป๊บ <laughs> เดี๋ยวเอาชุดมาจากไหนเหรอลงมอด เดี๋ยวผมปั่นเขากันจะอ้วก เลยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแต่คนกดท่าว่ะมาผมกดบ้างดิ
I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a.
เห็นกดกันจังเลย เห็นกดกันจังเลย เห็นกดกันจังเลยเดี๋ยวโชว์บ้างดิขอโชว์บ้าง ขอชื่อเฟซเธอหน่อย เอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปทำอะไร นี่ ปวดหลังปวดหลังไม่ได้ปวดแจ็คท่าอยากรู้ว่า <laughs> ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว หมดเยอะไหมอ่ะ หมายถึงจะตอบคำถามใครดีก่อนเดี๋ยวทำไมผู้ชาย <laughs> ตอบใครดีก่อนเนี่ย รองเท้าแยกไหมคะตอบใครก่อนดี ชุดที่ใส่อ่ะน่ารักมากงี้ <laughs> ขอบคุณหมายถึงเราหรือหมายถึงรองเท้าเนี่ย ชุดไม่ได้สวยอะไรเลยหมายถึงเราหรือ เท้าละกันเดี๋ยวพิมพ์ไม่พอนะครับ สภาพ เอาออกเลย คืออะไรอ่ะคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาด่าใคร ขอแคปชุดหน่อย
Okay.
เดี๋ยวผมให้เขาแคปชุดก่อนนะครับแคปเลย กดแอปมาด้วย มีคนแอดผมมาด้วย เขาน่าจะชอบรองเท้านะรองเท้ามันดูตะมูตะมีดีชุดมันก็น่ารักอ่ะ <laughs> จะไปรีวิวค่ะเดี๋ยวเปิดร้านเติมเพชรปะเนี่ยเอ้ยอย่าลืมนะครับฮันโซช็อปเดี๋ยวผมไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะไป ทุกคนเข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่า ผมลืมเอากระเป๋ามา ผมลืมเอากระเป๋ามาครับทุกคน เฮ้ยมีคนเดินมาดูชุดว่ะมีคนเดินมาดูชุดว่ะ โอ้โหสายเติมเยอะเนี่ยเป็นไงผู้หญิงนี่ก็คือชอบมากอ่ะชุดเนี้ยสาวๆก็แบบมีมาต่อยมีมาต่อย หนึ่งหนึ่งไหมยังไง เขาต่อยผมทำไมเนี่ย นี่ผมเห็นกล้ามทอง ข้อความเมื่อกี้น่าจะหายไป เงียบอ่ะเขาเงียบคลิปเลย ไม่มีเบลโอเค เดี๋ยวคนนี้ก็ได้ สวัสดีเบล หนุ่มกล้ามทองไง ซีโฟชอบหนุ่มกล้ามทองอ่ะเอ้ยสาวเดินมาดูชุดอ่ะ อ๋อ เสี่ยวฮะเดี๋ยวข้างหลังบอกเสี่ยว ข้างหน้าพิมพ์หยาบ เออทำไมอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ปัก
I'm covering my ears like a kid. When you words mean nothing, I go la la la.
ด่าเราทำไมเนี่ยผู้หญิงอะ
Huh?
เสียงกะลิกะลี่ เสียงกะลิกะลี่ ไอ้เหี้ย
ฮะ ตกไทย ปะเนี่ย อ๋อยข้อความหายไวว่ะ ตกไทยปะเนี่ย มีคนแอดมาว่ะ หนึ่งหนึ่งกันไหมครับ แล้วไงทัก นี่เดี๋ยวผมปักรัวๆ ผมปักธงรัวๆ ไม่ไหวงับไม่ไหวงับแล้วกัน โอเคครับ คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะจะไปท้าคนที่1-1 โอ้โหปักครับ เซนเซอร์นิดนึงนะครับ ไม่อยากยิงได่ครับ <laughs> ตลกกว่า ปากโคตรดีอ่ะผู้ชายคนนี้ อุ้ยคนในห้องก็ถือว่าเยอะใช้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมแอคท่าปืนก่อนเลยละกันเข้ามาถึงก็แอคก่อนเลยเฮ้ย มีสาวเดินเข้ามาหาว่ะ ไม่เป็นไรผมแอคต่อ นอนตอนไหนถามใครเอ่ยโหแรงแกน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แอคแรงแกนเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ดันแรงนั่นเอง <laughs> เหตุผลง่ายๆเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเอาชุดมาจากไหนอะ เก็บมาปะ <laughs> เก็บมาใส่จากข้างทาง แถวไหน สคริปต์ป่ะนี่โอ้ร้องสคริปต์เจ๋ เน่เน่เน่ผมปักธงให้เขาร้องสคริปต์ดีกว่า ตึงปุยตึงปุย อ้าวเมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรนะ สคริปต์ผมตึงว่ะ สคริปต์ผมตึงจัดอ่ะดูดิดูดินี่เดี๋ยวโชว์ท่าไปก่อน โชว์ของมีมันต้องแอค
ใช่ใช่
ของมีมันต้องแอคแอคแอครหัสเช่ามาเท่าไหร่อ๋อ มีปัญญาเติมเอง เอาดิผมก็มีตีไก่อ่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปเช่าบ้างโอ้โห คำพูดเดิมๆอ่ะ จากคนแบบประเภทเดิมๆอ่ะ ร้องไปทั่ว อย่าลืมร้องไห้ฟ้องแม่ล่ะ เมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรนะผมอ่านไม่ทันว่ะ
เขาบอกว่าอยากเช่าบ้าง
นี่โชว์ท่าว่ะโชว์ท่าว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมปักธงใส่รัวๆเลย นี่ เอาดิ เอาดิ ตีไก่ได้ ดีแค่ปักธงสภาพรหัสโอ้โหปากดีว่ะปากดีปากแจ๋วว่ะ ตลกแล้วกัน วะ ครับโอ้โห ด่าแรงว่ะ ที่หันมาเจอด่าโคตรแรงผู้ชายปากเขาเรียก ว่า เขาเรียก <laughs> เขาเรียกว่ารหัสเช่าสิ สภาพ เฮ้ยภาษาอังกฤษว่ะ สภาพ ตีไก่ไทย เบบี โอเคครับเดี๋ยวผมปิดคลิปไปกับเขาเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันจนจบคลิปสำหรับคลิปนี้ขายขำอะไรก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆเพื่อเธอรักทุกคนครับ นี่เดี๋ยวผมปักธงรัวๆเลย ให้ผมกดด้วยชื่อไหม โอเคครับไปครับ <laughs> ไปแล้วครับ